สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นอะไรนะ เป็นมือกลองหรือเป็นนักร้องครับ อ๋อ เป็นนักร้อง วันนี้จะมาซ้อมดนตรีเพลงอะไรครับ
แต่ตอนนี้
อ่ะ ลุยเลยครับ
แค่มาเธอจะเธออยากไปนะ
อ้าว
นอนเห็นตึงเยอะที่มันร้อนร้อนเหมือนพี่ไก่
โอเคได้เลยครับ
เธออยากเข้ามาหน่อยนะ
อ้าว
พอแม่ไปมาตั้ง
อ้าว
เต้าดูไม่ใจได้ใจ
ไปไหนครับ อ๋อ เปลี่ยนไม้ใช่ไหมครับ
ไม้ต้นมันมีหลายแบบ
อ๋อ ครับผม จะร้องเพลงนี้ให้ใครฟังครับ
อาแจก
อาเจง โอเคครับ เพลงอะไรครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครับ เป่าเทียนด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้นักร้องมีหมวกมาเพิ่มเลยใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นหน้ากากหรือเป็นหมวกครับ
หมวด
หมวก อ๋อหมวกสป
หมวดกันเนาะ
หมวกกันน็อกสไปเดอร์แมนเนาะ โอเค อ่างั้นขอบคุณครับ บ๊ายบาย